อ่า ไม่รู้อ่ะ ถอยมึงก็ถอยให้กูถ่ายหน่อยสิ เย้ โอ้ยผมบังผมบัง เร็ว เย้ เอาเลย ครับ เอาเร็ว จานขอร้องเพลงก่อน พระ <laughs> ตลกตลก ประทานความรู้มาให้
อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบ พอแล้วโตแล้วห้ามขี้แงเข้าใจปะ
อืม
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกทีแอคเลยลองไปด้วยขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมผู้นี้ให้ลงเย็น
เราไม่ร้องได้ไหมเราเขิน
ผู้มีบุญคุณจึงขอเธอชูเอาไว้
เมื่อก้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จากเจนเฝ้าแน่เฝ้าเน้นไม่ให้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากความจริงยิ่งคิดเรื่องเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบ
เอาลบคุณท่าน กตัญญู อะไรยามาแก้วพานคุณครู ขอกุศลบุญทุนคำชูให้ครูมีสุขชั่ว
นิรันดร
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร เย้ สาธุ
ไม่ส่งเลย
เย้ เย้ถ่ายใครดีวะกูก็ไม่รู้ถ่ายใคร
ครูบาอาจารย์
อาจารย์คะ
แล้วใครถ่ายให้เราอ่ะ
เฮ้ย ใครจะถ่ายให้อ่ะ
เรียกเรียก ไหนจานอยู่ไหนวะ เอามุกไม่ถ่ายอ่ะ ชิบหายแล้ว
ความจำเต็มอ่ะ
ไม่มีกล้องเลยอ่ะ
ไม่ได้อย่าทำเอามือ
สัส
ไม่ได้ถ่ายนี่เป็นกวนตีน
มก
มาลุก
อ่านแม่เขาถ่ายให้
โอ้ยสัตว์
เดี๋ยวรอกล้องครูด้วย กล้องครูก็มี เดี๋ยวให้อาจารย์ครูให้